บันทึกแล้วมั้งเนาะ วันนี้จะพามาดู วิบากของผมนะครับ อันนี้เป็น Honda Wave หนึ่งร้อย เอส นะครับ เอามาแปลงวิบาก คันนี้ค่อยๆปั้นนะครับ ปั้นทีละนิดทีละหน่อย เป็นเครื่องเดิมนะครับ เอา ลูก ทำไม จัดทรงหน้าเชิดตูดห้อยนะครับผม สงสัยตรงไหนทักมาได้เลยนะครับ รถ วิบากบ้านๆ เอาไว้ทำกินนะครับ หนูมาถ่ายคลิปให้พ่อหน่อยดิพ่อจะติดเครื่องหน่อย ไปอยู่ตรงนู้นถ่าย อันนี้คอยคอยขยับตรงนี้นะ ภาพไอ้หน้าจอมันชอบดับนะ เดี๋ยวพ่อจะติดเครื่องถ่ายเห็นพ่อด้วยนะ เอาเอานิ้วขยับตรงหน้าจอ คลิปนี้พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ